ไหนไหนลองมั่งลองมั่ง อันนี้เป็นสเปรย์นะคะสำหรับทาหลังจากที่เราแต่งหน้า makeup แล้ว one two three
I don't have to do this.
<laughs> ต้องแบบประมาณ รสชาติไม่อร่อย
มันแบบมินมินนะ
ก็มาดูงานนะคะ มาดู wellness spa
อันนี้จะเป็น relaxation area นะคะ ฝั่งนี้จะเป็น consultation อีกฝั่งนึงจะเป็น relaxation ค่ะ หลังจากที่แขก ทำ massage เสร็จแล้วก็มานั่งพักที่นี่ค่ะ มาทานชาที่นี่ นะคะ
อืม สวยมาก ๆ เลยค่ะ โทนม่วงฟ้า มองออกไปเห็น sea view วิวทะเล
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนะคะ จะเป็น
ไปเราไปดูห้อง
single bed ค่ะ
ไปแบล็กเมย์
เฮ้ยแต่หล่อนะหล่อจริงนะ
ใช่ใช
มาถ่ายพี่มาด้วยพี่มาขอ
่
พี่เตรียมผมถ่ายให้พี่
รูปหนึ่งค่ะ
อืม อืม ฟู อืม
We have also shower room inside. Yeah.
อืม ดู shower room หน่อยนะคะ โอเคไหม อ๋อ ก็เป็น shower room ธรรมดา อืม อ๋อ เขามีการตั้งชื่อตาม อัญมณี มีทางแยก นี่ก็คือ Ladies Facility มีซาวน่า Jacuzzi Steam Room Experience Shower นะคะ สำหรับคนที่ขี้เกียจอาบน้ำอย่างชัดดาวไหนลองดูกันหน่อยสิ
ตามสบายนะ
มีเอียงก็
ตามสบายเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าสักพักคิด
ไว้ทำอะไรล่ะ 500 500 75
อ๋อ อันนี้มันซาวน่าปะ
1 ชั่วโมงถ้า
อืม
90 นาทีจะ700 90 นาทีจะนำแขกขึ้นไปข้างบนแล้วก็ apply
อืม
เป็นพวก
รูปมันอย่างนี้แล้วถึงเวลาคือเราเนี่ยรับแขกได้ทีละคน
ว้าว เปิดดูไหมอ่ะ
ร้อนอ่ะพี่
โอ้ร้อนอย่าเลย
เออกลับไปข้างนอกดีกว่า
เออ แค่นี้ก็ร้อนแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ก็จะนั่งปิ้งกันอยู่ตรงนี้นะคะ นายนายนายเข้าไปดูหน่อยสิคะ มีอะไร อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ ตามนั้น สุขกันเธอเรา
สุขกันเถอะเรา
เผา ใช่พี่ ไม่เข้าเด็ดขาด นี่นะคะทุกคน
พี่ดาวฟาดขึ้นนะเข้าไป
ใช่ใช่ไม่เอาพี่ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า และเราก็มาอีกดินแดนหนึ่งนะคะ เมื่อเช้าเราไปสปา แล้วเราก็มาดูดินแดนแห่งต้นปาล์มค่ะ ต้นปาล์มที่ว่าเห็นไหมคะ ก็คือเขาอะถมดินลงไปในทะเล แล้วก็สร้างเป็นอาณาจักรขึ้นมา ก็คลิปนี้เสียงหายนะคะ เสียดายมากแต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ว่าฟังเสียงหมอดาวจากการพากย์ไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูรอบๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้ที่พยายามซูมออกไปนะคะ เป็นดินแดนของ Princess ค่ะ เจ้าหญิงของดูไบค่ะ ก็ซูมไปค่ะว่าโอ้ชาตินี้เขาทำบุญมาด้วยอะไรนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ คนเรามันก็มีดีมีด้อยต่างกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนนั่ง MRT BTS อะค่ะนะคะ ก็จะเป็นแบบตึกรามบ้านช่องที่อยู่ในโครงการนะคะ อันนี้คือเขาขนดินขนทรายมานะคะ แล้วก็ถมแล้วก็สร้างเป็นอาคารสิ่งก่อสร้างต่างๆ เอาต้นไม้ต้นเมยมาปลูกนะคะ ก็สวยค่ะ สวยงามมากเลย แต่บอกก่อนนะคะ พวกเราว่าร้อนค่ะ ร้อนอ้าวมากๆ ก็พยายามให้ทุกท่านเห็นนะคะ ได้แค่นี้ค่ะ เพราะว่ามาจากหน้าต่าง ตรงนี้เป็นอควาเรียมนะคะ ใช่ไหม ไม่ใช่ จริงๆแล้วก็คือเป็นพื้นที่เป็นแบบเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ พวกเราเป็นฉายแสงอะ นะ แต่ก็ดูอลังการงานสร้างมากค่ะ รู้สึกเหมือนอยู่ในหนังไซไฟเลยทีเดียว ตื่นเต้นกับแสงไฟมากๆ หลงแสงสีสุดๆค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นเหมือนการสร้างให้เห็นว่าเนี่ยเขาเริ่มสร้างอย่างไรบ้างเนาะ ก็ฉายแสงสีว่าเนี่ยเป็นลำดับของการสร้างนะคะ ก็อลังการจริงๆ ค่ะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะว่า เมื่อสร้างแผ่นดินแล้วก็เริ่มมีการวางรากฐาน มีการวางต้นไม้นะคะ เขาก็ทำเป็นแสงสีเสียงให้เราดูนะคะ จริงๆมีเสียงค่ะ แต่คลิปนี้มันไม่ติดเนาะ จุดพลุค่ะ เฉลิมฉลองกันแล้วค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นภาพวันเปิดงานนะคะ ก็ให้เห็นถึงว่ามีผู้แทนผู้มีความสำคัญนะคะ ของประเทศนี้มาร่วมงานนะคะ เฉลิมฉลองกัน ก็ประมาณนี้แหละค่ะ โชว์แสงสีเสียงนะคะ อลังการงานสร้างมากๆ ตรงนี้นะคะก็เป็นแผ่นที่เขาโชว์ให้เห็นว่าในแต่ละปีเนี่ยมีเหมือนกับพัฒนาการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้าง ต้องบอกว่าเขาใช้แรงงานคนนะคะ สร้างตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชม อลังการงานสร้างบรรตไทยมากเลยค่ะ ว้าว ว้าวว้าวว้าว
ใช่ไหม
มาค่ะ มาถ่ายรูปกันค่ะ อลังการสุดๆ ไปเลยพี่โจดี้ เดี๋ยวค่ะ
เนี่ยมุมนี้
อ่า ว้าว ว้าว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 
และลากันไปนะคะด้วยบรรยากาศของห้องอาหารบุฟเฟ่นานาชาติของที่นี่นะคะ ก็ต้องบอกว่าตะกละกำเริบเลยค่ะ อาการกำเริบเลยเพราะว่าของกินเยอะมาก แต่เอาตรงๆนะคุณผู้ชมกินไม่ลงอ่ะ คือแบบกินแค่ของคาวก็อิ่มแล้วอ่ะ พอดูของหวานดูสิ ถ้ากินหมดนี่เบาหวานขึ้นขา ไม่ใช่เบาหวานขึ้นตา
ต้องบอก
ตัดขากันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะนานาชาติจริงๆก็จะมีอาหารแขก
ของกินดูโอเคแล้วไง
อืม
อาหารอินเดียอะไรแบบนี้ด้วยอาหาร
โหอลังการงานสร้าง
มันเหมือนกับเรามาทำ
ฝรั่งมีอาหารญี่ปุ่น
fine dining น่าจะ
มีซูชิซาซิมิ
เออ
มันมีคือเมนูเลยนะ
ด้วยนะคะ
ใช่
ก็ลากันไปด้วยบรรยากาศของ
นี่ถ้าตรงนู้น
อ๋อ
อาหารละกันค่ะ
ว้าว
เป็นกั้งนะคะ กั้งเป็นกั้งกั้งใหญ่มากนะคะ
ตกลงมันคือ lobster ที่เป็น
lobster
กั้ง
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 เนื้อแน่นและใหญ่มากค่ะ
หรือกั้งที่เป็น lobster
กั้งยักษ์กั้งยักษ์
คุณผู้ช
อ๋อ มันคือกั้งยักษ์
ม
แต่มันใช้ชื่อว่า lobster
ใช่
เออช่างแม่งเหอะกินไปเถอะ
กินไปเถอะ
กิน
เนี่ยเท่านี้
ยังไง
นี่คือนิ้วคน
อ๋อ
เห็นไหม
โอเค
เออนิ้วนางแบบแล้วเนี่ย
นิ้วนางแบบนิ้วในแบบนะจ๊ะ
อืม
โอเค งั้นวันนี้โต๊ะเราก็จะกินแต่กั้ง กั้งกับแซลมอนค่ะ
อืม